บรรยากาศสดๆตอนนี้ที่ บริเวณ ตอนนี้มีความวุ่นวาย เล็กน้อยนะครับที่บริเวณ หน้า ใต้สะพานพระรามแปดท่านผู้ชมครับก็คือพี่ๆอย่าไปนะครับอย่าอย่าอย่าโดย ก็มีกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่ เดินตามท่านผู้ชมครับน้องๆเดี๋ยวต้อง วิ่งกันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เหมือนว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาฟังปราศัยเนี่ยจะพยายาม เข้าไปนะครับเอ่อทำร้าย กลุ่มนักกิจกรรมนะครับที่มาพร้อมกับน้องทานตะวันท่านผู้ชมครับ โอ้